อ่ะ ฟังนะ จะเล่าให้ฟัง มันจะมี เพิ่นจะส่ง อ่า มีคนส่งมาสองทางนะ สิเว้าให้ฟัง แต่แต่ไม่ขอพูดชื่อนะ ส่งมาสองทางนะ อ่า ปึ๊บ แต่คนที่เจอผมก่อนนี่คือคุณแก้วนะ คุณแก้ว แก้วตาดวงใจนะ ไปเจออยู่ที่ อ่า วันแบงคอกนะ สวนลุมนะครับ ตรงข้ามสวนลุม สวนลุมในพลาซ่านะ ผมไป ผมไปเฮ็ดระบบไฟภายในนะ อืม ก็ไปพ้อกับเพิ่นนะ อยู่ อยู่ตึกนะครับนะ เป็นบริษัทไตเอ็นนะ ทำอยู่หันหม้องนั้นนะครับนะ ก็ไปพ้อนะ ขออนุญาตใส่แว่นก่อน อืม ก็เลยไปพ้อนะ ก็กลัวผม ผมก็เริ่มสิรู้แล้วล่ะว่าเขาเจ้ามาแบบใดนะ เขามาแบบไหน ผมเริ่มจะรู้นะ บัดทีนี้ผมเลย เพื่อบ่ให้อีกฝ่ายเสียเปรียบนะ อีกฝ่ายหนึ่งเสียเปรียบ ผมเลยออกจากตรงนั้น ออกจากหม้องเฮ็ดงานไฟฟ้าอยู่หั้น อ่า เพื่อสิมาเข้าเฮ็ดงานนำอีกผู้หนึ่ง เพิ่นสิใช้ชื่อว่า อ่า โอครับนะครับนะ เออ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเปรียบนะ ผมรู้ บัดทีนี้ มีคนไปเห็นไปหยังนี่นะ ไปเห็น อ่า ผมนี่ล่ะ มันก็อิจฉาจั่งใดผมบ่จักนะ ผมก็บ่ได้ อั่น อยากบอกว่าผมเป็นนั่นเป็นนี่นะ เออ ปึ๊บ เพิ่นก็เลยเอามาเว้ามาตั๋วคนนะครับนะ เข้าใจบ่ เออ ปึ๊บ ผมก็เลยลาออกจากหม้องนั้น ปึ๊บ เพื่อมาเฮ็ดนำอีกผู้ อีกทางหนึ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเปรียบ ผมก็ไปทำที่ อ่า สุขุมวิท สุขุมวิทซอยสิบสี่ใช่ไหม แต่มันบ่มีหม้องจอดรถ เออ หม้องจอดรถมัน มันบอกง่ายมันแพง ถ้าเราไปจอดหม้องเขาเจ้าให้จอดน่ะมัน บาง บางที่ก็วันละร้อย บางหม้องก็มื้อละร้อยห้าสิบ ผู้ใดสิไปไหวแม่นบ่ล่ะ ที่จอดรถ อ่า ก็เลยไปจอดอยู่สวน สวนใช่ไหม มันเป็นสวน สวนที่เขาไปวิ่งกัน พวกฝรั่งฝรั่งก็ไปแล่นกันนะหลาย อ่า เป็นสวน อ่า ผมก็จอดรถอยู่หั้น อ่า รู้หั้นล่ะ แต่บ่รู้ว่าผู้ใดส่ง อ่า พี่ชายนะ ลูกพี่ลูกน้องกันนะ ขึ้นไปหาอยู่ทางกรุงเทพ อ่า ชื่อเอ ขึ้นไปหานี่ อ่า แล้วก็ลงมานะ ลงมาบ่บอกผมพร้อมเดะ เออ แต่ผมก็แกล้งเป็น เฮ็ดเป็นคือจั่งบ่ เออ นะ กระวนกระวายนะ ผมก็รู้อยู่ว่าเขาไปแบบแผนใดนะ ผมก็ทำท่าตกใจนะ ก็เลยต้องจอดรถที่ อ่า สวนแม่นบ่ แล้วเราต้องเดินเข้าซอยสิบใช่ไหม เดินเข้าซอยสิบก่อนใช่ไหม ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเข้าไป แล้วค่อยไปเข้าซอยสิบสี่เพื่อจะไปทำงานที่ไซต์งานนั้นใช่ไหม อืม ก็ไปเฮ็ดไฟนี่ล่ะ รับเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับนะ เฮ็ดไฟ เพื่อไม่ให้เป็นอีกฝ่ายหนึ่งเสียเปรียบนะ ผมรู้ ผมก็เลยลาออกจากหม้องนั้น เพื่อจะมาเข้ากับอีกหม้องหนึ่ง เฮ็ดงานนำอีก เพิ่นก็มาแบบคนงานนี่แหละ มาแบบบริษัทนะ ปึ๊บ ผมก็เลยเข้าไปนำคุณโอครับนะครับนะ เลาชื่อโอครับนะ เพิ่นบอกผมจั่งซี้ชื่อเพิ่นน่ะอ่า แล้วก็ อืม กับคุณแก้วน่ะบ่ได้เฮ็ดนำกันดอกคุณแก้วแกจะทำเกี่ยวกับระบบอ่าพวกดักนะพวกเกี่ยวกับพวกแอร์เห็นไหมประมาณนั้นล่ะ แต่ก็รู้จักกันนะ รู้จักกันอยู่ไอ้ วันแบงคอกนะเจอกันนะส่วนมากผมสิทำ ที่เจอคุณแก้วเนี่ยผมสิเฮ็ด corridor นะ ภาษาเรียกเขาเอิ้น corridor นี่ทางเดิน อ่าทางเดินนะ ทางเดิน เฮ็ดพวกเกี่ยวกับทางเดินแต่ก็เป็นเกี่ยวกับไฟระบบไฟนะครับแต่เป็น corridor ทางเดินใช่ไหม เพื่อไม่ให้การเสียเปรียบผมก็ออกจากตรงนั้นปุ๊บ เพื่อจะมาเข้าอีก ทางหนึ่ง ผมเดี๋ยวจะเสียเปรียบกันนะผมมันเป็นผมไม่รู้ว่าเขามาแบบไหนนะ เออ แต่ผมก็พอรู้ๆอยู่อ่า ปึ๊บเข้าคุณโอปุ๊บ ก็ได้ประมาณเดือน กว่าๆมั้งก็อืมเหมือนมันมีเหตุ เหมือนมีเหตุคุณแก้วนี่ บังคับผมให้ ให้มาบ้านให้กลับบ้าน อ่าผมก็บ่อยากกลับนะผมหนีกลับหนีไป ไปไปมาๆอยู่นะมันมีเหตุการณ์นะเหมือนนี่แหละเอาไปพูดเอาไปเล่ากันนี่แหละ เล่าแล้วมันเกิดเหตุ อันตรายผมเลยนะถึงกับมีคนอยากฆ่าผมตายเลย เออสิบอกให้ฟังเลยมันบ่แม่นเรื่องไว้เล่าเลยนะแล้วเวลาผมกลับมาถึงบ้านใช่ไหม ผมก็สิคุยโทรศัพท์นำ อ่าเพิ่นหรืออ่าโทรมาทาง ไลน์ อ่าหรือทางเฟซ อ่า นะครับนะ หรือทาง TikTok TikTok ผมมันมาถูกบล็อกรุ่นมีคนไปเฮ็ด TikTok ผมจนเล่นบ่ได้นะเดี๋ยวนี้ผมเลยบ่ค่อยได้เล่น TikTok นะ อ่า ประมาณนั้นล่ะ แล้วเรื่องลายเนาะ คนเรามันก็ต้องมีแก้ได้แม่นบ่แก้ลายแม่นบ่ล่ะลายสักตรงแขนใช่ไหมแต่ก่อนมันจะเล็กๆใช่ไหมผมก็เลยไปแก้แก้นะครับนะ คนไอ้ช่าง เป๊ปนี่แหละคนอยู่บ้านแต่สมัยแต่โดนแล้วนะครับนะ ผมไปอยู่นั่นล่ะครับผม ก่อนที่ก่อนที่ออกจากไอ้ลาออกจากนั้นผมได้ไปทำอยู่สาทรเนาะ สาทรแม่นบ่ สาทรมันก็ต้องผ่านนั่นอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะผ่านสวนผ่านอะไรอยู่แล้วใช่ไหมสาทร รถติดมากรถติดหลายรถติดแรง นะเป็นตึกของไอ้ธนาคาร ยู โอ บี นะครับนะผมก็ไปเฮ็ดอยู่หั้น ก่อนนะผมจั่งสิออกผมผมจั่งออกจากนั้นแล้วมาอยู่อีก อีกทางหนึ่งเพื่อไม่ให้การเสียเปรียบนะ เข้าใจไป และคนที่เอามาเล่านี่ เอาไปมาเล่าผมบ่รู้กันเดะเอาไปเล่า ให้คนฟังแบบใดหรือจั่งใดนะผมไม่เข้าใจนะ มันเสียหายเสียหายนั่น โอ้หลายทางผมก็เสียหายทางเขาเจ้าก็เสียหายนะเอาไปเล่าทั่วทีปทั่วแดนนะมันบ่ได้มีหยังเลยนะครับนะ เรื่องตรงเรื่องเซ็นนี่ก็ ก็ไม่รู้แหละผมเซ็นแต่ผมก็อยากทำงานอยากเฮ็ดงานคือเก่าบ่ได้มีหยังครับผม ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะ ไม่ได้มีอิหยังสักอย่างแต่คนเอามาเล่าตั๋วคนนะ แล้วผมคุยโทรศัพท์เหมือนกันข้างบ้านนี่ เอาไปหลอกอ่ะ พ่ออะไร สำริดบอลคำประเสริฐนะผมรู้ว่ามันเข้าไปหาเขายังไงผมไม่รู้นะผมให้ลูกน้องผมตามดูอยู่ เออก็เลยหู มันเข้าไป หลอกอะไรเขาไม่รู้แต่ใช้ชื่อผมเนี่ยนะใช้ชื่อผมชื่อพ่อแม่ผมนะพ่อแม่ผมก็ไม่ได้เข้าไปหาหรอกเออ กับคนซื้ออ้อมนี่จิรนันท์นี่ บอลคำประเสริฐนี่มันบ่ โอ้ยผมเลิกกันมาจะสิบปีแล้วนะ เลิกกันก็ย้อนพ่อแกนี่แหละ บ่ให้ คบกันผมก็บ่รู้เพราะสาเหตุหยังนะผมก็เลยให้คนของผมนำเบิ่ง นำเบิ่งแล้วก็โอ้ ก็คือจั่งผมเว้าน่ะผมพูดล่ะเรื่องจริงนะ ก็เลยต้องอาจจะเกิดเหตุแบบ เขาเอิ้นจั่งใดก็ ท้องหรือเปล่าบ่รู้นะก็เลยต้องการหาคนมา รับผิดชอบหรือจั่งใดคนที่เคยรู้จักกับลูกสาวจั่งซี้นะ เออก็สิให้ซุมนี้ตีเนียนเล่นบทไปนำนะผู้เป็นพ่อนะ เพื่อจะไปรับผิดชอบบังหน้านะ ปกปิดความชั่วว่าง่ายซะไปอัปปีนะ อ่า ประมาณนั้นล่ะแต่ก็บ่มีปัญญาเฮ็ดหยังผมได้นะคันคนมันกล้าอีหลีมันต้องกล้ามาหาผมนี่บ้านใกล้ๆกันนึงมันบ่กล้าเด้ เออ มันก็บ่กล้าดอก มันรู้แล้วว่าผมเป็นไผเป็นไผนะแต่ผมแค่บ่บอกไผซื่อๆนะ เข้าใจบ่ อืม เข้าใจยัง แค่นั้นบ่ได้มีหยังนะครับนะ ไอ้พวกนี้มันก็ไปหลอก ชาวบ้านชาวช่องไปทั่วทีปทั่วแดนนะครับนะ อ่าแหวนผมบ่อันนี้ ของพ่อใหญ่จ่อยของจำนงคุณชาตินะอันนี้ฟังนี่ อันนี้ของปู่ ชื่อทรายนะครับนะปู่ผมชื่อทรายอยู่บ้านสิแงก ปัชชาลีพ่อผมชื่อสมพงษ์นี่แหละแม่มาได้แม่ผมอยู่บ้านหลังแสน ท่องใบปัชชาลีนะ ผมก็ชื่ออีทนี่แหละ นี่รัฐปัชชาลีนะครับนะอ้ายผมก็บวชอยู่วัดผมวิษณุปัชปัชชาลีนะ เออ น้องผมก็นี่แหละอยู่นี่อ่อนปิยานี่เขารู้จัก คุณแก้วนี่มันสิรู้จักหมด เพราะเป็นหยังวะดิ ผมบอกเพิ่นหมดข้อมูลส่งให้แม้กระทั่ง ให้เพิ่นโอนเงินให้น้องก็ดูคือกันแต่ตอนผมอยู่กรุงเทพนะ ผมเลยรู้หมดนะบ่ได้มีหยังไปตั๋วเขาบ่ได้หรอก นะ เสียหาย ไอ้เพิ่นสำลีคือกันนะไอ้เพิ่นเป็นพ่อไอ้ เฮาผมรู้จักหมดนะชื่อแกนะ นี่ ผมเป็นเจ้าของพวก ผมสิลงทางไหนก็แล้วแต่ผมนะแต่ผมเฮ็ด เอาซื่อแหละบ่ได้อยากให้คนรู้นะ เข้าใจบ่ บ่ได้มีหยังถูกเจ้านะสิเป็นโทษนะผมไม่ได้เป็นอะไรนะผม ก็น่าสิรู้อยู่ นะ อย่าหาไปเว้าโดยที่บ่ได้เป็นโทษนะผมบอกเลย ผมบ่ได้เป็นหยังเด้ผมสิเฮ็ดหยังก็ได้เด้ผมผมบ่ได้เฮ็ดหยังผิดพร้อม นะ อ่าให้เข้าใจ